สวัสดีครับช่องกูรูปลาคาร์ฟโดยลุงนินูนะครับวันนี้มีคอนเทนต์ดีๆมาอีกแล้วนะครับก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าคอนเทนต์นะครับก็ขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับ135โค้ยคาเฟ่นะครับถ้าเกิดท่านใดจะมาหาลุงนินูนะครับก็มาได้นะครับค้นหาจาก Google Map เลยนะครับ135โค้ยคาเฟ่นะครับรับรองมาเจอลุงนินูตัวเป็นๆนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าคอนเทนต์นะครับลุงนินูก็ฝากกดไลค์นะครับกดไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องกูรูปลาคาร์ฟให้ลุงนินูหน่อยนะครับ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ที่ลุงนินูจะพาทุกคนไปเรียนรู้กันก็คือ พาไปรู้จักกับปลามงคลนะครับที่ทุกบ่อควรจะมีติดบ่อไว้นะครับก็คือ 1. ปลาสีทองที่ชื่อว่ายามาบุกิโอกอนนะครับ2นะครับ2ก็คือปลาสีเงิน ชื่อว่าแพลตินัมโอกอนนะครับซึ่งลุงบอกเลยว่าปลาแพลตินัมโอกอนนะหาใหญ่ๆสวยๆ ในโลกนี้ยากนะครับแม้แต่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแพลตินัมโอกอนที่สวยๆใหญ่ๆเกินนะครับเกิน 65-70 เนี่ยหายากนะครับไม่เหมือนกับโอกอนซึ่งจะมีตัวเป็นเมตรก็มีนะครับแต่แพลตินัมโอกอนเนี่ยมันจะเป็นปลาที่มีเขาเรียกว่าอะไรมี DNA หรือว่ามียีนด้อยอยู่ในตัวของเขาเองคือเลี้ยงไปไซส์1ไซส์2ไซส์3ไซส์4ไซส์5ก็ยังสวยอยู่พอขึ้นไซส์6นะครับคีบว่ายเขาก็จะมีอันเป็นไปในที่นี้ก็คือจะมีความหงิกมีความก่อนนะครับทำให้ขาดความสง่างามฉะนั้นการที่จะหายามาโบกิ แพลทินัมโอกอนสวยๆสักตัวเป็นเรื่องยากแต่วันนี้อีกแล้วนะครับลุงนินูมีนะครับเป็นปลาที่ผ่าเหล่ามา ซึ่ง กว่า 20 ปีที่ลุงนินูอยู่ในวงการปลาคาร์ฟมาก็ไม่เคยสร้างปรากฏการณ์นี้นะครับคือเลี้ยงปลายามาบุ แพลทินัมโอกอนนะครับที่มีขนาด65 เซนแล้วยังมีความสวยความสง่างามอยู่นะครับลุงมีอยู่ในฟาร์มนะครับเดี๋ยวตามลุงเข้าไปชมแล้วก็อีกหนึ่งวาไรตี้นะครับที่ลุงเตรียมไว้ก็คือ Orange Ogon นะครับ Orange ก็คือสีส้มไงครับเป็นปลาคาร์ฟสีส้ม คำว่าโอกอนก็คือผิวมันเงานะครับเป็นปลาส้มปลาสีส้มสีมันเงาในชื่อว่า Orange Ogon นะครับปลา3วาไรตี้นี้นะครับเป็นวาไรตี้ที่หาชมสวยๆได้ยากนะครับส่วนโอกอนหรือว่ายามาบุกิโอกอนที่ลุงนินูมีอยู่ก็ไม่ถึงกับ สวยอะไรมากมายนะครับแต่แพลตินัมโอกอนกับ Orange Ogon นะครับสวยมากนะครับตามลุงนินูเข้าไปชมด้านในเลยครับทุกคนครับตอนนี้ลุงนินูได้เตรียมปลามงคลนะครับที่ทุกบ่อเนี่ยควรจะต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอย่างละชนิดหรือว่าอาจจะมี 2-3 ก็ได้ครับแล้วแต่ความชอบเลยมันไม่เหมือนกับปลาดำนะครับที่เขาเลี้ยงแค่ตัวเดียวแต่ปลาพวกนี้มันเป็นปลามงคลมันเป็นปลาทองปลาเงินปลานาคนะครับที่ทุกคนควรจะต้องมีติดบ่อไว้ไม่1ก็2หรือว่า3นะครับทีนี้เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยที่ลุงบอกว่าเป็นไฮไลท์ของวาไรตี้นี้ก็คือแพลตินัมโอกอนซึ่งมันเป็นปลาที่หายากนะครับหายากเพราะว่าอย่างนี้นะครับลุงพามาชมนะครับเป็น Platinum Ogon นะครับขนาดประมาณนะครับประมาณ 65 เซนเห็นไหมครับว่ามันสวยเพราะว่าครีบว่ายเนี่ยมันเต็มนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราเลี้ยงไปเนี่ยถ้าเกิดยีนด้อยมันเด่นมากเนี่ยมันก็จะทำให้ครีบเนี่ยมันก่อนนะครับแล้วก็จะหาใหญ่ๆอย่างเงี้ยยากตัวนี้มัน 64.5 เกือบ65 นะครับ จริงๆแล้วอยากพาไปโชว์ตัวนะครับหรือว่าพาไป เที่ยวกรุงเทพนะครับ งาน TNPA All Thailand นะครับในวันที่ 18-19 นี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนครับว่าบ่อเขายังมีเหลือไหม ซึ่งทราบมาว่าบ่อเนี่ยเต็มแล้วนะครับ100 กว่าบ่อเต็มเพียงวันเดียวก็เต็มแล้วนะครับถ้าบ่อเหลือนะครับลุงก็จะพาเขาไปเที่ยวนะครับถ้าบ่อไม่เหลือก็ไม่เป็นไรครับเชิญชมกันอยู่ที่ฟาร์มการที่จะหาปลาทั้ง3วาไรตี้นี้พร้อมๆกันมาให้ทุกคนเห็นเนี่ย มันเป็นเรื่องยากมากนะครับแต่มันถือว่าเป็นจังหวะและโอกาสของทุกคนนะครับที่จะได้เห็นปลาสวยๆ3ตัว3วาไรตี้พร้อมๆกันซึ่งบอกได้เลยว่าแม้แต่ฟาร์มใหญ่ๆนะครับก็จะหาได้ยากเพราะว่าปลาเนี่ยมันก็จะมีเข้ามาแบบ ไม่พร้อมกันวันนี้มีวาไรตี้นี้วันนี้มีวาไรตี้นี้ ฉะนั้นการที่จะมีปลา3วาไรตี้ครบๆเนี่ย หนึ่งเลยก็คือฟาร์มนั้นขายปลาไม่ค่อยดีอย่างเช่นลุงครับไม่ค่อยได้ขายปลา <laughs> ก็เหลือปลาเหลือเยอะนะครับปลาเหลือเยอะก็เลยแบบมีปลาสวยๆมาให้กับทุกคนได้เห็นนะครับ ตัวนี้นะครับที่ลุงบอกไปแล้วนะครับก็คือเป็น Platinum Ogon นะครับเห็นไหมครับว่าตัวนี้เป็นปลาตัวผู้นะครับอายุ3ปีนะครับเข้าปีที่3แล้วกันนะเห็นไหมครับ body สวยเลยนะครับสวยมากนะครับสวดองค์เอวสวยมากนะครับแล้วก็ครีบว่ายเนี่ยสวยซึ่งหาได้ยากนะครับ1ในล้านแล้วกันครับที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วครีบว่ายมันจะสมบูรณ์แบบนี้นะครับแล้วก็หัวก็มีความเนียนเคลียร์อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าใช้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าหัวจะไม่ถึงกับเป็นหัวปลาของ ปลาหัวที่ใหญ่มากนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าช่วงตัวช่วงเกล็ดนี่มีความสวยงามมากมาถึงวาไรตี้ที่2นะครับก็คือ นี่ครับ Orange Ogon นะครับลุงขออนุญาตนะครับยกให้กับทุกคนได้เห็นนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับตัวนี้สวยนะครับ ลุงบอกไปแล้วนะครับในคลิปแรกนะครับว่า ปลาแปลกๆเนี่ยมันหนีไม่พ้นมารูฮิโร่จริงๆครับมารูฮิโร่เนี่ยทำปลาวาไรตี้แปลกๆเนี่ยได้ดีนะครับ Orange Ogon ตัวนี้ก็เป็นปลาจากฟาร์มมารูฮิโร่เช่นกันนะครับเดี๋ยวลุงจับให้ดูอีกทีนะครับ สวยนะครับเต็มไม้เต็มมือมากนะครับตัวนี้ขนาดประมาณสัก62เซนนะครับ62เห็นไหมครับว่าสวยนะครับเต็มเลย สีส้มนะครับสีส้มเลย แม้แต่ประเทศญี่ปุ่นก็ยังหายากนะครับสำหรับสีส้มสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มาถึงวาไรตี้สุดท้ายซึ่งทุกคนก็เคยเห็นกันอยู่แล้วแหละครับว่ามันมีเยอะนะครับแล้วมีบางตัวในใหญ่ถึงเมตรเลยมันเลี้ยงไม่ยากนะครับแล้วก็มีในเมืองไทยค่อนข้างเยอะลุงก็ตักตัวที่มันมีขนาดใกล้เคียงกับ2วาไรตี้ที่ลุงนำมานะครับมันอาจจะไม่ถึงกับสมบูรณ์ perfect มากนะครับก็เป็นปลาที่มาให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าตัวนี้เขาเรียกว่ายามาบุกิโอกอนยามาบุกิก็คือสีเหลืองนะครับโอกอนก็คือผิวมันเงานะครับตัวนี้ก็เป็นปลาสีเหลืองผิวมันเงานะครับเป็นปลามงคลนะครับซึ่งทุกบ่อเนี่ยเขามีกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นโชคเป็นลาภนะครับเป็นการพาทองเข้าบ้านพาเงินเข้าบ้านพานาคเข้าบ้านนะครับ ก็ขนาดประมาณสัก64เซนนะครับก็เล็กกว่าตัวแพลทินัมนิดนึง ก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดอยากสร้างมงคลสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับบ้านเราหามาเลย3วาไรตี้นี้เลยแต่ลุงฝากไว้ว่า ให้หาปลาสวยๆนะครับเพราะว่าปลาพวกนี้เขาเลี้ยงกันไม่เยอะบ่อหนึ่งก็1 2หรือว่า3ฉะนั้นถ้าเราเอามาแล้วเนี่ย เน้นๆครับมันจะได้มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นปลาที่ทุกคนเห็นแล้วว้าว ว้าวแล้วก็เป็นกาปลาเรียกทรัพย์นะครับเรียกทรัพย์เข้าบ้าน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพามารู้จักกับปลาวาไรตี้ ผิวมันเงาในกลุ่มโอกอนนะครับก็มีตั้งแต่ยามาบุกิโอกอนแพลทินัมโอกอนออเรนจิโอกอนนะครับ3วาไรตี้3สายพันธุ์นะครับที่ถ้าเกิดเราชอบวาไรตี้ไหนหาได้หาสวยก็เก็บเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ เมืองไทยนะครับมันย้อนแย้งกับ ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นปลาสวยยังมีมูลค่าสูงนะครับส่วนเมืองไทยเนี่ย มูลค่าของปลาเนี่ยมันถูก drop ลงเราซื้อมาแพงแต่ขายไม่ได้ราคานะครับเหมือนอย่างที่ลุงเป็นอยู่นะครับพูดแบบไม่อายเลยครับหลายๆตัวที่ลุงขายปลาออกไปเนี่ยขาดทุนหรือว่าประมูลไปก็ขาดทุนเจ็บตัวนะครับก็ทำยังไงได้ล่ะครับเราก็ อยู่บนอาชีพนี้แล้วมันก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงนะครับอย่างน้อยมันก็ยังได้มูลค่ากลับมาบ้างดีกว่าตายดีกว่าหายนะครับหรือว่าป่วยอะไรอย่างนี้นะครับก็ถ้าเรายังรักในอาชีพ ค้าขายปลาสวยงามปลาแฟนซีคาร์ฟนะครับก็ต้องอดทนนะครับอดทนพิสูจน์ให้เขาเห็นว่านะครับว่าปลาของเราดีตามที่เราพูดนะครับเป็นปลา สวยปลาสมบูรณ์นะครับที่เราขายออกไป สำหรับคลิปนี้นะครับช่องกูรูปลาคาร์ฟก็อย่างเดิมเลยครับฝากกด Subscribe นะครับช่องกูรูปลาคาร์ฟโดยลุงนินูนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดแชร์นะครับก็ฝากกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้เห็นนะครับว่า มีคอนเทนต์เกี่ยวกับปลาคาร์ฟนะครับ by ลุงนินูนะครับก็จะนำความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับมาเสิร์ฟให้กับทุกคนนะครับอยู่ที่บ้านไม่ต้องเดินทางมาที่นี่ก็ได้หรือว่าสะดวกเดินทางมาก็มาหาลุงได้นะครับที่ M&M Koi Farm หรือว่ามาที่คาเฟ่ของลุงก็ได้นะครับ135 Koi คาเฟ่นะครับช่องทางที่จะติดต่อกับลุงนินูเลยนะครับนี่นะครับเบอร์โทรนะครับ 087-1425-999 อีกหนึ่งช่องทางครับ Line นะครับ Line M&M MM Koi Shop นะครับแล้วก็ Facebook นะครับช่องนินู fanpantae แฟนเพจนะครับ M&M Koi Shop นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ